โหอาจารย์
เฮ้ย แล้วเอ็งชอบใครวะเอาหัว
ชอบพี่ใหม่
เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์อย่าไปหลงกลมัน
ผีพวกนี้มันใช้มายากลล่อลวงข้า
อย่าไปหลงกล
ข้ามีเมียแล้วอย่ามายุ่งกับข้า
ดีมากอาจารย์
อะไรนะ
เป็นเมียน้อยก็ได้
กูก็มีอีกแล้ว เจ้าคงอยากจะมีผู้ชายดีๆไว้คอยดูแลเจ้า งั้นชาติหน้าข้าจะทำให้เจ้าอย่ามาตบเนื้อต้องตัว ก็บอกแล้วไงอย่าตบเนื้อต้อง
อาจารย์ อาจารย์
เอาสบอติดคุกติดคุกสบอกูเนี่ย
ต้องปราบอาจารย์
เอาละเจ้าสองคนจงเป็นวิญญาณที่ไปเกิดแล้วข้าให้เจ้าไปเกิดณบัดนี้ไปได้แล้วไป โดดไป
ไปโดดไป
โอ้โหแน่นๆเลยนะ